วันแรกนี่มีแต่คนเล่น Samira
แน่นอนเลยบอส
Samira เต็มไปหมดเลย เอ้ยแล้วเดี๋ยวนะพี่มัตตยิไม่ใช่ป่าแล้วฝั่งนั้นมัตตยิมันจะไปอยู่ไหนวะเนี่ย
มันจะเยี่ยล่ะ
เออมัตตยิธรรมดา
มันเซ็ต
นั่นเซ็ตบอส
อ้าวเออมัน <laughs> มัตตยิโคตรเหมือนเลย
เออไอ้เหี้ยขนาดเซ็ตแคนเขายังบอกว่าเหมือนเซ็ตเหมือนวัตตีไอ้เหี้ย skill เงามันประมาณกี่วิมันโจกูจะได้กะเวลาเข้าถูก
ไม่มีใครไม่ช่วยผมป่าเลยร้องไห้นะ
พี่บอสเป็นอะไรจะ
กูร้องไห้แล้วนะ เดี๋ยวพี่โจไม่ช่วยใครหรอก
ช่วยตีหน้ามึงก็ได้
เฮ้ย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 อยากเล่น Wild Rift แล้วการเล่นตัวละครที่ไม่ถูกกับเลนเนี่ย การที่แบบ
ไอ้วาร์ปโชว์ด้วยเป็นไงล่ะเออมอไฟเดินผ่าน
มันไม่มีตังไง แม่พี่บอกขอดูว่า
ชิบกลับบ้านไปเลย
เวลาสู้
นี่มันนี่ผมมีนมนี่ผมดูนี่เฮ้ย ขนมปัง
แต่โบทตะกี้มึงเบ่งขี้เหรอ
เบ่งขนมปังอยู่
อ๋อ
เฮ้ย ต้นไม้เกมนี้นี่มันน่ากลัวจริงเลยนะพี่ละ ต้นไม้บ้าอะไรทำร้ายคน
อุ้ยกูซิว
ต้นไม้กินคนไหมนะฮะ อ้าว
อุ้ยกูอีกไหนทำไมกูอีกไหนไม่ทันวะอีกไหนตายไปแล้วอ่ะ
ผมจะไปอะไรทำน้อยผมจะไปอะไร
ไอ้โบท
ผมเห็นแล้วพี่
ไปดิเดินอ้อมไปดิเลยมันไม่มีหวาน แฟดตบแฟดอะไรแฟดอะไรแฟดตัน แทง นั่นแหละโหได้ซับด้วยสวย
โอ้โห สุดยอด ต้องลงทุนสูง
มันแฟดอีกไหนแล้วนะถ้าจะวนแก๊งได้เลยนะพี่ยังมีครบ
ต้องลงทุนสูงหน่อย ตุ่ม ซันเทออนนี่เป็นตัวละครที่แบบมีทั้งโล่มีทั้งหอกแล้วแบบโดดใส่แบบโดดใส่พึบพึบพึบ ชอบตรงนี้แหละแล้วก็ปาหอก
หมายถึงชอบเพนดิออน
ตู่ทันทีออน ผมรู้พี่โจก็ชอบ
ยอดไปเลยโบท
แวะแทะปิวเอ้ย <laughs> แวะแทะปิวผมแทะปูอยู่
โบทแก๊งบนได้นะแก๊งบนได้นะตีปูให้เสร็จก่อน
ตีเสร็จแล้วแล้วผมก็มีเลือดมาวันนี้ อ้าวไม่มีวอร์ดด้วย
เฮ้ยอะไรเงี้ย
เฮ้ยเซตหายนะเซตหายนะระวังนะบน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ โดนนี่ แบะ แบะ แบะ
เอ้ย กุด
ครับ
พี่โจถ้าเกิดคีพี่ไม่หยุดไล่ผมจะหันไปกระทืบมันแล้วนะข้างล่างนี้เขายังโอเคกันอยู่เนาะ
แค่มีชีวิตอยู่ พี่คุมปูล่างไงละพี่แบบไปคุมปูรีซินมากระชากคอเสื้อเลย
ใช่ขอเสื้อ <laughs> รีฟินไม่ใส่เสื้อพี่
รีซิสกินอะไรวะ
ใส่ มันใช้ skin พูปาร์ตี้
อ๋อ
อ๋อไอ้เหี้ย
ตัวที่เอาแตงโมนะฮะเอาแตกกล้วยบ่อยอะ
มะพร้าวตัดแตงโมแม่ง
ทำไมเถื่อนจังวะ ก็บ้านไปซื้อของก่อนออกเลยดีวะแน่นอนมีด
ตอนนี้ต้องออกเดดแดนมาสู้รีซินเนี่ยเดี๋ยวกูออกซอนย่าสู้
ผมกำลังมาพี่ผมกำลังมา พี่ผมซ้อมไม่ทันนั่นอะ
เฮ้ยพี่เรียกวาร์ปแล้วพี่เรียกวาร์ปแล้วเรามันกลับมา
โอ้โหมันเห็นมันเห็นมันเห็น
บอสพี่ว่าบอสเรียกชื่อด้วยก็ดีนะเพราะพี่แบบเมื่อกี้พี่บอกโยเน่เลยไอ้เหี้ย
อ๋อ
แบบใจโยเน่
เออไอ้โบทกูเคยเหมือนกันไอ้โบทแบบพี่
กูแบบ เมื่อกี้กูบอกโยเน่ไปครึ่งหลอดแล้วไอ้เหี้ย
ผมมาแล้ว
ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรบอสเพราะพี่เทรดชนะ แค่ว่าใส่สกิลสปิริตฟัสเซาลูกจะสู้ทีโม่ตัวนี้ได้กันเหรอ
ลองดิโดดดิ โดดดิ เอาแต่
อุ้ย
ของผม
ให้พี่ก็ไม่ได้ใจร้ายที่สุด
กลายเป็นของผมแล้วพี่
ขอมานานหน่อยขอมานานหน่อย
เออโบ๊ทใจร้ายที่สุด
เอามาเอามา ไอ้นั่นน่าจะยังไม่มีแฟลชมั้ง
รอแป๊บนึง มันดีเลยอยู่มันดีเลยอยู่
ไปแล้วผมก็จะไปเหยียบมัน
เฮ้ยมันมีหวาดว่ะมันปล่อยเลย
มันมีวอร์ดมีวอร์ด
หน้าเหมือน
อุ้ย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 
เนี่ยไอ้เชี่ยมุกสอนให้กูเป็นคนก้าวร้าวปกติเนี่ยกูก็คุยดีๆอยู่
อะไรอะไรอะไรโอ้พี่ก้าวร้าวเองโดยสัญชาตญาณ
เห็นว่า ไอ้มุกมาสอนให้พี่เป็นคนก้าวร้าวอ่ะแบบ
พี่ก้าวร้าวเองโดยสัญชาตญาณดิบเถื่อนของพี่อะ
ไม่ชอบแบบ ใช้คำพูดทำร้ายพี่อ่ะพี่ก็จำ
โอ้โห
เออคำพูดทำร้ายพี่อะไรมีแต่พี่อะไรที่ทำร้ายตัวเองอะ
หมด แล้วจำวันที่พี่เข้าดิสวันแรกไม่ได้พี่แบบพูดอย่างดีเลยอ่ะ
เออทุกคนก็เป็น
อุ้ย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 
อะไรวะ
คนดีเสมอแล้วพี่จนกระทั่งสนิทอ่ะ
ไอ้เหี้ยแบบมันโทรโหลเท่แบบแฟลชชุบชวิปทรอปใส่กูแล้วกูก็เทียร์แมททีเดียวมันตายอ่ะ งงใจที่หายเลยเหี้ย
ฆ่ามาเพื่อกำจัด control ward จะแปะให้มันเยอะนะจริงๆคนแก๊งมันลำบาก เอ้า
บอสมา
ulti มาแล้ว ulti ไปเลยพี่บอก ulti มาไม่ต้องกลัว
มึงก็รู้โจมึงเป็นทีโม่ใครก็อยากเอามึงเว้ยมึงไม่ต้องหรอกเลยเอ้ย
อู้ผมไม่ต้องมาก็ได้นี่หว่า ช่วยชมหน่อยสิ
ได้
คนเดียวถ้าจะหนักหน่วง อย่าเอาตาหนีกันสิ หนี
ตายมันก็อยู่ข้างในมดมันก็ไม่ได้เอาหนีมด
หมายถึงตาหลังอะเออพี่เคยเห็นไหมตาที่สามอะพี่รู้จักไหมไอ้นั่นอะไอ้อะไรนะ
สามตาปาฏิหาริย์
คนเออสามตาปฏิหารย์คนพูดยังไม่รู้จัก
อันนั้นตายอยู่ข้างหน้าไอ้สัตว์
สามตาปฏิหารย์
ชาเลตโวททำมาจากไม้หรือทำมาจากเหล็ก
ชาเลตมันก็ต้องทำมาจากไม้ดิเซฟมันอยู่ตรงนี้เซฟมันอยู่ตรงนี้
โอ้โห
เอาสิ
เอาก็เอาเลย
อีโฟดูดิ
เตียอันเตีย
เอ้า ยังไม่ ulti ยังไม่
เฮ้ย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 
ulti เอ้าไม่ทัน
เฮ้ย
โอ้โหหัวไปสุดยอด
เออสวย
เอลิซิน หัวไปโอ้โหมันเตะออกมันเตะกลับด้วย
อุ้ยมันตีไม่ทัน
เอ้า Samira เราอยู่ตรงนั้นอ่ะ Samira เราอ้อมมาทำไมล่ะน่ะ
Samira เขาได้การ์ดไอ้เหี้ย Samira ไม่
Samira เขาไม่ได้วิ่งมากับไอ้บิทแข้งอ่ะเขาวิ่งอ้อมมาด้านบน
Samira ไม่ได้มาฮะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ยกูสามารถโซโล่คินไอ้เหี้ยโยเน่ได้โอ้ยนะ
เอ้ยดันกลางได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเขาเปลี่ยนคู่แล้วเหรอ
เออสลับมาเต้เต้กูอยากไปตบโยเน่ต่อ
เฮ้ยเอามา
สลับเถอะเต้
ไปมาแล้วพี่ผมมาละ โอ้โห
อ่าฮะ
เดี๋ยวก็เรียกลิฟต์อัดหน้าหายเอาเลยไหมเอาเลยนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยพี่อยากได้ตังค์มึงขึ้นไปเลยบนก่อนกูเอาลิฟต์กูเอาตังค์ก่อนไอ้โจกลับไปเฝ้าเลยมึงก่อน
ไปเรียบไป โอ้ยเหี้ยเต้เซตโซโล่
สักพักลิฟต์ไปเลนล่าง
เต้นะ
ไม่ตังค์
ปุ้ง
เต้เต้เซตไปเซตไป
มันคงมาหมดเนี่ยแหละเฮ้ยไม่มีวอร์ด
เอาหมดเอา เดินมาเดินมา
เอ้า
พี่ตาย โอ้บด
เฮ้ยบอสถอยเลยบอสถอยโยนี่ขึ้นไปตอนละ เออไม่ขึ้นนี่หว่าอยู่นี่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อีกทีอีกที่สวยครับ
เอ้ามันสอนให้เป็นสแต็กเจอไปอยากเจอโยนี่ก็ไปให้กูขึ้นบนละ
ไม่ไหวแล้วขี้เกียจเดิน
เอ้า มีขาไว้ทำไมเนี่ย
ขาสั้นไงบด
มันอีกไหนไม่อะไรไปยังวะ
ผมมาแล้วพี่ เอาไงต่อ
อีกนายไปละ
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เหมือนเดิม นี่ผมกิ๊กมันเกือบโดนฟ้าผมผ่าแล้วนะเมื่อกี้
มันกับไอ้เซตอะใครอันติก่อนแพ้เฮีย
ทารันกับยูนี่ มังกรมาอีกตัวแล้วอยากได้มังกรละ
บิดแข้งยังได้อยู่เนาะบิดแข้งมันน็อกอัพได้เฮีย
เออไอ้บัตรอะ
หมอไปก็น็อกอัพได้แบบเบิร์ด LR แบบหายไปเลยอะ
อ้าวผมเจอรีซินผมเจอรีซิน อ่า
ระวังนะ
อยู่ในเทีย7ตอนนี้ไม่เคยเจอทีโมมาก่อนสินะ โอ้เชด
อุ้ยไม่อิงกดอีไม่ทัน
มาวิ่งมาวิ่งมาเพื่อน
โอ้โหเราก็มาเยอะแต่เขามาเยอะกว่าว่ะ
เจ้าน่ะแพ้ทีโมไปแล้วอยู่นี่
เนี่ยทีโมเกิดแล้วเหมือนจะเกิดนะ
4-3ไอ้เหี้ย
ถ้าจะกูแบบตอนนี้เป็นแบบแยกใครอันตีก่อนใครอันตีสวนก็ตายทั้งหมดอะตอนนี้แต่กูอันตีก่อนอะแพ้มากกว่ามันอันตีก่อนเฮีย
เออ
กูอันตีก่อนแล้วมันสิงกูได้
สุดท้ายอะ
เปี้ยง
รู้จักนิวเคลียร์ไหมรู้จักนิวเคลียร์ไหมซิดเอ้ยโยนี้แม่งแฟนทอมเดดดิ้งเลยไอ้เหี้ย
อืม เอ้ยเอ้ยเอ้าหมอไปตบแตกสรุป ผมเกิดมาแล้วผมก็ตายเลยสุดยอดจริงๆเลย เอาแล้วลูกพี่นี่ใครเนี่ย
โยนี้ไปเหรอโยนี้มันกระจอกไอ้เหี้ย
มันไม่กระจอกอะพี่ เอ้าผมตายก่อนผมคิด ไม่ทัน
What the fuck ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งกระโดดไปแล้วโดนมันรวบอ่ะแล้วแม่งรวบถึงกูกูแตกเลยเหี้ย
โยนี้มันเอามา 5โยนี้มันมี 5 คิวเลยโอ้โห
เมื่อกี้โยนี้สกอร์ยังหมาอยู่เลยอะทุกคน
เออขึ้น5เลยมันมา double kill
ไอ้เหี้ยแม่งได้ค่าหัวเลยอะไอ้เหี้ยแม่งพร้อมจะตบกูคืนแล้วอะ
โทษ
เมื่อกี้โยนี้กูยังกระทืบโยนี้ได้อยู่เลยตอนนี้โยนี้มันจะมากระทืบกูแทนแล้วเหรอ
มังกรอีกแล้ว
เออมังกร
โอเค
เดี๋ยวจะท้อใจโบทลอยโดนดึงอะหลบหลังมังกรไว้ โบท
อุ้ย
กูว่าโบทโดนล้านมังกรนี่เหี้ยนะ
กูเองแหละเฮียกูแหละผู้ช่วย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป ว่า
อุ้ยเฮียโอ้ โยนี่โยนี่โยนี่โล่
โอ้ เนี่ยโยนี้มัน
ดู
ไอ้นี่แล้วอ่ะโยนี้มันไม่ได้แล้ว
มันเกิดโยนี่มันเกิด
ไอ้เหี้ยแม่ง
โยนี้มันรอนั้นอย่างเดียวเลยอ่ะมันไม่เข้าอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยดูเอา
โยนี้มันชอบมาโยนี้มันชอบมาทีหลังว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งได้สองตัวปุ๊บแม่งเกิดเลยสัตว์
เฮ้ยจะได้เดนแดนแล้วทุกคน
เลนล่าง ช่วยเลนล่างหน่อยบอสเลนล่างต้องการฮิว
ขอโทษครับไม่ได้ละ เอ๊
เหี้ย อ่ะ แบบ
ต่อนะโยนี้ยังมีชีวิตอยู่
ว่าใจเย็น
โยนี้ซ้อนหลังเลย
เออโยนี่มันเน้นมาทีหลังอะ เอ้ย
เฮ้ยข้าหัวกระจายเลย โอ้นี่ตายอ่ะ โอ้โหเฮียโจ้มึงตีทำไมวะ
เต้เอามันได้นะมาที่ใส่กู
โอ้ เอ้ยของมีของมาของมา
รอด เต้เต้วิ่งเต้วิ่งมาเต้วิ่งมาวิ่งมาเห็นกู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 
ไม่กล้าเดินกันหรือ
เห็นกูเห็นกู
เฮ้ยรอ
รอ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  แบ๊
ยังแบบเอ้ยสวย
เออ เขาเรียกว่า calculated
ใครใครก็กอยเห็นสีโม
ไอ้สักคนมาตอนนี้triple kill เลยเนี่ย กำลังอร่อยเลยตอนนี้
เออ ลีซินพุ่งเข้ามาโดดเตะสามอะไรเงี้ย
เตะไอ้เหี้ยโจไปชนน่ะ
ไอ้เหี้ย
เพื่อนเพื่อนกินเลนหมดแล้วเออไม่เป็นไร เฮ้ย
เพื่อน
ไอ้เจ๊
ลีซิ
รัก
แม่งสแกนเอง
นลีซินลีซินลีซิน ลีซินอยู่ตรงนี้
โอ้สโลหนักชิบหายเลย เฮียนี่
อืม นี่ผมเริ่มแบบ
พิษนี่มัน
ไม่รู้อ่ะ อุ้ย
เฮ้ยอย่าไปอย่าไป
อู้
ไปนะบดพี่มาตีช่วยบดแล้ว
โอ้โหย โอ้โหไม่
อันติอันติอันติเพื่อนอันติอันติอันติกูเด้เพื่อนอันติกูเด้
ต้องหวังรอดเลย ไม่รอดว่ะ อันติ
เจ๊กูที่มาช้าตลอดเลยคืออะไรอ่ะ
อยู่ตรงนี้มันแถบเลยอ่ะแต่ว่ามันไม่ระเบิดสักดอกเลยว่ะพี่
เออ อย่าเห็นกูหน่อยเพื่อนเดี๋ยวกูเหงาเพื่อนเห็นอยู่นี่เพื่อนเห็นอยู่นี่
เฮ้ยเมื่อกี้กู ulti แล้ว ulti กูหายไปจากสายลมเลยกูงงมากเลย
โดน Samira ไงไอ้เหี้ย Samira W ไอ้เหี้ยแตกไอ้เหี้ย เจแม่งกระจอก
ดู
โอ้ยอันติอันติ
เอส
โอ้แรงอันติแรงอันติแรงโอ้โห
อันติโอ้
บูเคน
เนี่ยแหละได้ได้ได้
แชมเปี้ยน 200 ปีไอ้สัตว์
โอ้โห 200 year
ที่ตัวล่วงสองตัวแพ้ไอ้เหี้ย
นี่มันรีปเปอร์ชัดๆ
200 ปี นี่แหละ200 ปีเฮีย
200 ปี
แก๊สแก๊สแก๊ส I'm gonna step on the gas tonight บดเร็วบด
อ๋อมันออกมากันอันนี้ผมนี่ว่า อ้าวนั่นไงพี่เห็ดพี่หยุดเหงาละ
โอ้ยเป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงเจ็บไหม เออ เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะบดมาหอบแบบแม่ยำ
ไม่ถึง
ไอ้คิดไม่หนีอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระยะมันไม่ให้เหรอพี่
อุ้ยบดไม่กี้เกือบโดนเห็นพี่แล้วไม่เป็นไรเราสามารถไล่ไอ้เชียเต้แตกไม่ได้เต้หนีแล้วเต้โดนกระแพงเต้เต้มาโอ้เชีย
กระโดด กระโดดแหละเดี๋ยวดูดิ
โอ้เชียอุ้ยอุ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
ผมเดินอ้อมผม
แล้ว
อยู่ใกล้ได้สอนยาเนี่ย
เอ้ยพี่อย่างนั้นไม่ทันนะ
เบอร์เบอร์
เบอร์เบอร์
เบอร์
เบอร์
เซตที่มันระเบิดชอบระเบิดตัวตายจริงเอาโบ๊ทก็ชอบระเบิดตัวตายเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ย เดี๋ยวนะพี่โจตายเมื่อไหร่พี่โจตายเมื่อไหร่อ่ะ
อุ้ยดูดิ
ลีซิน
โดนเดดดันไง
พี่โดน พี่โดนเตะฆ่าตาย
พี่โดนลี โดนเอาเซตมันระเบิดที่ถึงตายเลย
เดดโถยไม่ใช่เยี่ยปุย
จ้า พี่ก็ไม่ใช่แท้งนะวะนะสุดท้ายพี่ก็เป็นแค่ตัวเอพีก็โง่แค่ตัวเตี้ยเฉยๆอะ
ผมอุตส่าห์จะอ้อมมาเมื่อกี้
เออเฮียได้แบบตัวเตี้ยแล้วเส้นปลายดาวกระจายแบบสูงเกินด้วยเฮีย
<laughs> เซตประดากระจายไม่โดน พี่มี passive income เหรอพี่ให้ผม
ไอ้เชี่ย
เออ อุ้ยแฟด
อืม
ตามไม่ทันตามไม่ทัน
ทันละทันละ เออ
เดี๋ยว
ตีป้อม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 
กินเหี้ยอะไรกันเนี่ยบ้าคลั่งกันเลย
ป้อมตีป้อม ตีป้อมตีป้อม
ดันป้อม
ไอ้เคสนี่มันของนำกูอะ
จังหวะนี้อะไรพี่เราได้ดันป้อมเราเซตหน้ารำคาญอ่ะเฮ้ยไอ้มาสเตอร์ยีตัวปลอม
เซตแม็กพีชีพไงเต้
เคสนี่ได้ของนำกูเนี่ย
แบบไว้ไว้ ไว้ ไว้
โอ้โห
ไว้
เออป้อมกลางนั่นเมื่อไหร่จะแตกจริงๆเหลือไว้ทำไม
เดี๋ยวพี่จะวิ่งไป solo queue ป้อมกลางดู พี่ตีแรงมากแบบตีป้อมกลางทีเดียวแตกอะ
เอ้ยนั่นแหละไม่แตก
<laughs> เมื่อกี้ damage มันเบาเมื่อกี้มันตีติดมิด
สรุปพี่ตีแรงเลยพี่ตีเบา
ป้อมมัน วง
ป้อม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 มัน
ป้อมมันโยก หลบป้อมมันโยกหลบ
ป้อมมันโยกย้ายแต่พวกหลวงพี่อะ
เออ
โอ้ตานี้แบบนินจาโทบิ100% confirm เลยเหี้ย
โทบิคาดาชิอะ
กูว่าเห็นโซนมาก่อนอยู่เพื่อนไม่ต้องห่วง
กูฝันเมื่อคืนว่าวันนี้เป็นวัน
โอ้โหอันนี้ผิดอันนี้ผิดแผน
เสาร์ไอ้เหี้ย
โอ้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 ผิดแผนแล้วผิดแผน
โอ้
โอ้เรียลิตี้
ฝั่งไอ้มันมีเวทอะไรไหมนอกจากกันนั้นนอกจากบิดแข้งก็ไม่มีเวทแล้วเนาะ
ไปใช่ไหม
ถ้าเกิดพี่บอกว่า Samira เป็นเวทนี่ผมงงเลยนะ โอเค
เขามาตายแบบรอไปกันไม่เข้าไอ้เหี้ย
พี่หมายถึงเมาไข่หรือเปล่า
เออเหี้ยของมานี่ตัวไหนวะออกมามัน
เมาไข่
ไทยสัตว์ประหลาดน่า
4,000
กูคิดอยู่ไอ้เหี้ยมึงตีข้องเมาไม่เข้าเหรอมึงเล่นเหี้ยอะไรกันวะกูคิดอยู่
HP แล้วเกาะ 300 กว่าหน่วย มันคือเมาไข่อะพี่เมาไข่ที่เลือด4,000กว่าหน่วยแล้วเกาะแบบเกือบ400อะ
แบบตีไม่เข้าอ่ะแบบได้โปรดไอ้เหี้ย
ไม่โปรดตายบวกกับมันต้องบวกมันต้องแบบต้องใช้5คนในการลุมคนเดียวอะ
เลือด ไอ้เหี้ยขนาดออกตัดฮิวแล้วแม่งยังฮิวเยอะอยู่แบบ what the fuck
เยอะในระดับที่แบบผมแบบไม่ไหวแล้วอะ
ขันต้นขันต้นโอ้ยเหี้ยโดนบ๊อบ
อ้าวผมได้ โยเนมาโยเนมาโยเนโดน
200 ปี200 ปีแชมเปี้ยนโอ้โห200 ปีแชมเปี้ยนโดนตาบอดซ่าไอเด็กขี้อ่ะ
อ้าวแตก
ดูกูรอดด้วยเหี้ย
เลือดทารอนเหลือ แบบเหลือขนาดนี้แบบพี่ตายเลยดีกว่าพี่เดินไปให้คีปตีตายเลยตอนนี้
ไม่มีทาง
โอ้ตีป้องมาอย่างดุร้าย
ทารอนกับกูแบบมันกันมากกับตานี้กูรู้แค่นี้แหละ
ชนะแล้ว เดี๋ยว Samira เดี๋ยวผมโดดเข้าหา Samira ได้เดี๋ยวมันอยู่ในบ้านเลยเพื่อนเดี๋ยว
ได้เลย
เอ้า
<laughs> ชนะแล้วเว้ย
ตายเฉยเลย
samira พุ่งออกมาแบบรวดเร็วอะ victory แล้ว
เอ